ครับ ตอนนี้ครับน้องหมูน้อยฟิชชิ่งหลังจากทำบุญมาแล้วครับ เขาก็ได้งัว งัวแฝดครับนี่ ญาติกันกินนมอยู่นี่ <laughs> กินนมน้ำกันตาบตาบอยู่นี่ครับ ตัวหนึ่งตัวเถิกตัวหนึ่งตัวแม่ครับ ตัวหนึ่งตัวเถิกตัวหนึ่งตัวแม่ ครับกินคนละเต้าครับ ลูกแม่ลูกแรกด้วยครับนี่แม่ลูกแรกครับ ครับแม่ลูกแรก หน้าใส่ได้ครับหน้าคมครับ ครับแม่มัน ครับหน้าคมดีครับ ลูกเจ้าสั้นครับลูกเจ้าสั้น ครับแม่สายบ่อย มาผสมเจ้าสั้นครับ บานนี้ ตัวนี้ครับตัวนี้ผสมแดงบ้านสิงห์ นี่แหละครับ เอาให้ลูกกินนมเลยนะครับมันจะ มันมี มันแพงนมอยู่มันก็ มันยังไงล่ะมันว่าสาวน้อย บานนี้ มาเจอจังซี่ก็ลำบากจักหน่อยครับ ลำบากจักหน่อยเธอ เธอรับภาระ หนักจักหน่อยครับ รับภาระหนักจักหน่อย อ่าแน่ อ่า ให้ลูกกินนมดีๆเป็นยังผู้ใด เก่งทั้งเลี้ยงนมเอ่อเอ่องัว แฝดก็ อยากได้ก็มาติดต่อนะครับไม่อ้วนปล่อย <laughs> เป็นภาระหนักครับเพราะว่ามันหลายโตครับ นี่ตุ้มนี้ก็ตัวหนึ่งครับ นี่ก็ดำ อันนี้ก็นวล ครับ หูใส่ได้ครับตัวนี้ครับ หูใส่ได้ ถือว่าถือว่าใส่ได้อยู่หูตัวนี้ก็ได้ ครับ ตัวนี้ก็ ขาวครับขาว ขาว นี่ดำ ตัวนี้ จิ้ม ครับ จิ้มส่งดำดีอยู่ครับ อันนี้ก็ได้ทุกอย่างครับ หน้าแดนหางดอกครับนี่ หน้าแดนหางดอก นี่ครับหน้าแดนหางดอก พร้อมที่ขึ้นเฉียงทุกเวลาครับ <laughs> นี่ นี่ ใหญ่สุพรรณครับลูกใหญ่สุพรรณครับ เพื่อนนี่ กันนาคมครับนี่ หูนี่บ่ต้องบอก บ่ต้องพูดถึงครับ พี่น้องผู้ใดอยากมาแบ่งปันก็มาแบ่งนะครับ เสี้ยนมวยเอ้ยเสี้ยนงัวทั้งหลายครับ เสี้ยนงัวทั้งหลาย ครับปุ่นตัวหนึ่ง โอ้เขาหุ่มกินนม ตายตายลูกหุ่มกินนม งุนงิดนะครับเห็นบ่ เป็นแต่เลี้ยวตนครับ งัวสาวลูกแรก มามีลูกสองตัว รับภาระหนักจักหน่อยครับ สิขายแสนหาครับ งัวแม่นี่ครับแม่ลูก แสนหาได้สามตัวครับ